สวัสดีค่ะ เจี๊ยบช่องสงสัยจังค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้กระแสรักสุขภาพกำลังมาเลยค่ะ สำหรับบางคนนะคะ เวลาเขาจะทานอะไรเข้าไปอ่ะเขาจะต้องคำนวณเลยนะคะว่าถ้าเขาทานเข้าไปแล้วเขาจะต้องเดินจะต้องวิ่งกี่นาทีกี่ชั่วโมง แต่สำหรับสายหวานอย่างเราๆที่มีความขยันเท่านี้ จะให้ไปวิ่งกับเขาก็คงจะไม่ไหวใช่ไหมคะ เจี๊ยบเลยคิดว่าก็น่าจะดีนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรที่พอจะมาช่วยแบ่งเบาเราได้บ้าง แล้วก็จะต้องอร่อยด้วยนะคะ พอดีเจี๊ยบไปเห็นว่าเขามีน้ำเชื่อมหญ้าหวานวางขายอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็เลยหยิบขึ้นมาทำเมนูเครื่องดื่มค่ะ เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกันระหว่างสูตรปกติกับสูตรที่เป็นน้ำเชื่อมหญ้าหวานเนี่ยค่ะ ว่าเขาจะมีรสชาติเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วรสชาติเขาอะค่ะ จะเอาชนะใจสายหวานอย่างเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทดลองพร้อมๆกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับหญ้าหวานกันก่อนนะคะ หญ้าหวานหรือ stevia เป็นพืชล้มลุกพื้นเมืองของบราซิลและปารากวัยค่ะ นำเข้ามาในประเทศไทยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด หญ้าหวานมีความหวานมากกว่าน้ำตาล สิบถึงสิบห้า เท่า แต่ความหวานนี้ไม่ทำให้เกิดพลังงานนะคะ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดที่เกิดจากหญ้าหวานชื่อสตีวิโอไซด์เป็นสารที่ให้ความหวานมากกว่าน้ำตาล สองร้อยถึงสามร้อย เท่า และปัจจุบันหญ้าหวานปลูกได้ในแถบภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ ตอนนี้หญ้าหวานไซรัปหรือน้ำเชื่อมหญ้าหวานมีขายอยู่มากมายหลายยี่ห้อเลยค่ะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันไปนะคะ สำหรับยี่ห้อที่เจี๊ยบใช้ในวันนี้เป็นยี่ห้อภูผาค่ะ ที่หน้าขวดเขาเขียนว่าเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ผสมสารสกัดจากหญ้าหวานค่ะ อีกด้านหนึ่งเขาบอกว่ามีความหวานจากสตีวิออลไกลโคไซด์ซึ่งเป็นสารสกัดจากหญ้าหวานหวานกว่าน้ำตาล สองร้อยถึงสี่ร้อยแปดสิบ เท่าค่ะ วิธีการใช้ ช้อนตวงที่มากับผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ช้อนตวงหรือ ห้า มิลลิลิตร ต่อเครื่องดื่ม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แน่นอนว่าเราจะไม่ได้ใช้ตามอัตราส่วนนี้อย่างแน่นอนค่ะ หนึ่ง ช้อนตวงจะให้พลังงาน ศูนย์ กิโลแคลอรี่ และผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ช้อนตวงเทียบเท่ากับน้ำตาล หนึ่งจุดแปดหก ช้อนชา มีวงเล็บว่าใช้สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นด้วยนะคะ ขวดนี้ปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร เจี๊ยบสั่งซื้อมาจาก Lazada ราคาประมาณ เจ็ดสิบ บาทค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของเขากันนะคะ ส่วนประกอบของเขาจะมีน้ำ เก้าสิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล สตีวิออลไกลโคไซด์ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ อิริทริทอล ศูนย์จุด สองสองเปอร์เซ็นต์ ซูคราโลส ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกลือบริโภคผสมไอโอดีน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนประกอบที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการคือ สตีวิออลไกลโคไซด์ อิริทริทอล และซูคราโรสค่ะ ฉลากอีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าใช้เป็นสารให้ความหวานในผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแต่งกลิ่นรสได้ คนเลี่ยงน้ำตาลใช้ได้ คนเป็นเบาหวานใช้ได้ค่ะ ข้อมูลทางโภชนาการ หนึ่ง หน่วยบริโภค ต่อ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร คุณค่าทางโภชนาการต่อ หนึ่ง หน่วยบริโภคให้พลังงานทั้งหมด ศูนย์ กิโลแคลอรี่ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบลองเทให้ดูนะคะ เจี๊ยบคิดว่าเขามีความใสเหมือนน้ำเปล่าเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เราไปชงน้ำกันเลย วันนี้เจี๊ยบจะทำสามเมนูนะคะ เป็นชามะนาว ชาเขียว และกาแฟโบราณค่ะ เมนูแรกเป็นชามะนาวนะคะ โดยแก้วฝั่งซ้ายเจี๊ยบจะใส่น้ำเชื่อม สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แก้วฝั่งขวาเจี๊ยบจะใส่เป็นน้ำเชื่อมหญ้าหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเจี๊ยบจะใส่น้ำชาปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ลงไปในแก้วทั้งสองใบเลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนและวิธีการสกัดน้ำชา กาแฟ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ใน อี พี ที่ หนึ่ง สอง และ สาม เลยนะคะ เมื่อใส่น้ำชาแล้วเจี๊ยบจะเติมน้ำมะนาวลงไปแก้วละ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็จะใช้ก้านตีฟองมาคนส่วนผสมของเราให้เข้ากันค่ะ เมนูนี้แก้วที่เป็นหญ้าหวานจะน้อยกว่าแก้วที่เป็นน้ำเชื่อมปกติอยู่ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วเราจะพักทั้งสองแก้วนี้ไว้ก่อนนะคะ ที่วันนี้เจี๊ยบเลือกทำเมนูชามะนาว ชาเขียว และกาแฟโบราณ เพราะว่าเจี๊ยบอยากให้เขามีความหลากหลายค่ะ เจี๊ยบอยากรู้ว่าถ้าเจ้าน้ำเชื่อมหญ้าหวานเขามาเจอกับมะนาว กับนม กับกาแฟแล้วรสชาติเขาจะเป็นยังไงค่ะ เรามาทำเมนูชาเขียวนมกันต่อเลยนะคะ แก้วด้านซ้ายมือ เจี๊ยบจะใช้เป็นนมข้นหวาน สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ส่วนแก้วทางด้านขวา เจี๊ยบจะใช้น้ำเชื่อมหญ้าหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเจี๊ยบจะเติมนมข้นจืดลงไปในแก้วด้านซ้าย สี่สิบ มิลลิลิตร แก้วด้านขวา แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เนื่องจากแก้วด้านขวาเราไม่ได้ใช้นมข้นหวาน เจี๊ยบก็เลยใส่เป็นนมข้นจืดทดลงไปแทนนมข้นหวานค่ะ เลยทำให้เมนูนี้กับเมนูกาแฟเย็นจะมีปริมาณน้ำในฝั่งของหญ้าหวานมากกว่าฝั่งของนมข้นอยู่ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำชาเขียวปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ลงไปในแก้วทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนส่วนผสมของทั้งสองแก้วให้เข้ากัน แล้วเราก็พักเขาไว้ก่อนนะคะ มาทำเมนูกาแฟเย็นกันต่อเลยค่ะ เจี๊ยบจะใส่นมข้นหวานปริมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร ลงไปในแก้วฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ ส่วนฝั่งด้านขวา เจี๊ยบจะใส่น้ำเชื่อมหญ้าหวานปริมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ลงไปค่ะ จากนั้นเจี๊ยบจะเติมนมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร ลงไปในแก้วด้านซ้าย และ แปดสิบมิลลิลิตร ในแก้วด้านขวาค่ะ แล้วก็เติมน้ำกาแฟ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ลงไปในแก้วทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนส่วนผสมของทั้งสองแก้วให้เข้ากันค่ะ เท่านี้เครื่องดื่มของเราทั้งสามเมนูก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับสูตรเครื่องดื่มของเราในวันนี้นะคะ เจี๊ยบจะเน้นเป็นแบบจำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูแล้วถ้าหวานไปหรือจืดไปสามารถปรับเพิ่มลดความหวานได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปชิมกันเลยค่ะ
มาค่ะเพื่อนๆ ถึงช่วงเวลาที่จะทำให้เรารู้สึกดีต่อใจแล้วนะคะ เวลาชิมค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบขอชิมเป็นคู่ๆไปเลยนะคะ จะได้เปรียบเทียบกันแก้วต่อแก้วเลยค่ะ ว่าระหว่างน้ำสูตรปกติกับสูตรที่ใช้สารสกัดจากหญ้าหวานเนี่ยค่ะ เขาจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงค่ะ คู่แรกของเราจะเป็นชามะนาวค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นสูตรที่ใช้น้ำเชื่อมปกติเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสูตรที่ใช้น้ำเชื่อมที่มีสารสกัดจากหญ้าหวานค่ะ ดูสีเขาจะแบบมีความแตกต่างกันนะคะ ตัวที่ใช้สารสกัดจากหญ้าหวานนะคะ เขาจะมีความแบบสีแดงๆกว่านิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำแข็งแล้วก็ชิมไปพร้อมๆกันเลยนะคะอาวุธพร้อมเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรปกติค่ะ อืม เปรี้ยวหวาน อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติที่เราคุ้นเคย เดี๋ยวมาชิมตัวที่เป็นหญ้าหวานกันนะคะ อืม อืม ค่ะ สำหรับชามะนาวของเราสองแก้วนี้นะคะ ตัวที่เป็นน้ำเชื่อมสูตรปกติของเราอะค่ะ จะคิดว่าพอดื่มเข้าไปแล้วนะ เขาจะให้ความรู้สึกแบบหวานๆนุ่มๆ แล้วก็ความหวานของเขาอะค่ะ จะมีความหนักอยู่ที่ลิ้นนิดหน่อยค่ะ ส่วนตัวที่เป็นหญ้าหวาน ตัวนี้เนี่ยพอดูดเข้าไปแล้วปุ๊บ พอหลังจากกลืนเข้าไปอะค่ะ เหมือนเขาจะให้ความหวาน ติดอยู่ที่โคนโคนลิ้น ความหวานจะแบบเหมือนแบบหวานชุ่มคออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แบบหนักลิ้นเหมือนตัวที่เป็นน้ำตาลนะคะ ความหวานของเขานี่คือไม่ได้มีรสชาติหรือว่ามีกลิ่นอะไรแปลกๆเลยนะคะ เจี๊ยบคิดว่าตัวที่เป็นหญ้าหวานน่ะใช้แทนตัวที่เป็นน้ำตาลได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชิมตัวที่เป็นชาเขียวนมกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ อาวุธพร้อมเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราใช้นมข้นนะคะ หวานมันกลมกล่อมค่ะ ขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ ตัวนี้เป็นหญ้าหวานค่ะ อืม เพื่อนๆค่ะ คือเจี๊ยบคิดว่าชาสองแก้วนี้อะค่ะ รสชาติใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ เพียงแต่ว่าตัวที่เราใช้นมข้นนะคะ เขาจะมีความหนักลิ้น จะมีความหวานมันกว่าตัวที่เป็นหญ้าหวานค่ะ ส่วนตัวที่เป็นหญ้าหวานเนี่ยเขาก็จะให้ความรู้สึกแบบหวานๆเบาๆ แล้วก็จะมีแบบเหมือนหวานแหลมขึ้นมานิดนึง เนื่องจากว่าแบบเขาไม่ได้มีความมันเท่าตัวที่เป็นนมข้นอะเนาะ แต่ว่า เจี๊ยบคิดว่าสามารถใช้แทนกันได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีรสชาติแปลกๆ หรือมีกลิ่นแปลกๆ ที่จะทำให้เรารู้สึกขัดใจเลยอะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวที่เป็นกาแฟกันนะคะ ปึ๊บ <laughs> มาค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราให้ความหวานจากนมข้นนะคะ กาแฟเข้มหวานมันค่ะเพื่อนๆ ขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้ความหวานจากหญ้าหวานนะคะ อร่อยอีกแล้วค่ะ คือ รสชาติแทบไม่ต่างกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าตัวที่เป็นนมข้นหวานนะคะ เขาจะให้ความรู้สึกแบบ หวานมันกลมกล่อม แล้วก็มีความแบบหนักๆอยู่ที่ลิ้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวที่เป็นหญ้าหวานนะคะ เขาจะให้ความรู้สึกแบบ หวานแหลม คือเขาจะไม่ได้มันเท่าตัวที่เป็นนมข้นไงคะ แต่ว่าเขาจะมีความแบบ หวานแบบหวานเบาๆอะค่ะ ไม่ได้หนักอยู่ที่ลิ้น แล้วก็สิ่งที่เจ๊ชอบของตัวหญ้าหวานคือพอดื่มเข้าไปแล้วค่ะ เขาจะทิ้งความรู้สึกแบบ หวานๆติดอยู่ที่โคนลิ้นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ หรือเพื่อนๆที่มีร้านอยู่แล้ว จะลองเอาไปใส่ไว้ในเมนู เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆลองไปทำดูแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง เพื่อนๆก็มาแชร์กับเจี๊ยบได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เจี๊ยบไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ